สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสมุนไพรที่อยู่ในครัวไทยเรานี่เอง กระชายนะครับ ใช่ครับ ไม่ว่าจะเป็นกระชายขาว กระชายเหลือง หรือว่ากระชายดำที่เราใส่ในแกงกันบ่อยๆ เนี่ย จริง ๆ แล้วสรรพคุณทางยาเขา น่าทึ่งมากเลยนะครับ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกัน ว่าจริง ๆ แล้วกระชายทำอะไรได้บ้าง ก็จะดูทั้งจากภูมิปัญญาเก่าแก่ของไทยเรา แล้วก็ดูจากงานวิจัยใหม่ ๆ ด้วยครับ
ใช่เลยค่ะ คือกระชายเนี่ยอยู่ในตำรับยาไทยมานานมากแล้วนะคะ ใช้กันมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตาทวดเลย ทั้งบำรุงกำลัง แก้โน่นแก้นี่ แล้วตอนนี้วิทยาศาสตร์สมัยใหม่ก็เริ่มเข้ามาช่วยยืนยันแล้วค่ะ ว่าสรรพคุณที่ว่าเนี่ยมันมีที่มาที่ไปจริง ๆ นะคะ
งั้นเริ่มเลยดีกว่าครับ ที่เขาเรียกกันว่าโสมไทยเนี่ย ถ้าจะไม่ได้พูดเกินจริงเลยใช่ไหมครับ เห็นว่ามีสารสำคัญตัวหนึ่งชื่อพิโนสโตบินใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะพิโนสโตรบิงเนี่ยเป็นสารกลุ่มฟลาโวนอยด์ค่ะ ก็มีงานวิจัยเบื้องต้นนะคะ ที่เขาพบว่าอาจจะเชื่อมโยงกับเรื่องสมรรถภาพทางเพศได้ คือมันอาจจะไปช่วยเรื่องการไหลเวียนเลือด แล้วก็ อาจจะช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนตามธรรมชาติได้ด้วยค่ะ
โอ้ครับครับ
ซึ่งมันก็ตรงกับที่ตำราโบราณเขาใช้บำรุงกำลังนั่นแหละค่ะ
น่าสนใจมากครับ แล้วประเด็นที่เคยฮือฮากันช่วงโควิด เรื่องที่ว่ามันต้านไวรัสได้ อันนี้ข้อมูลจริง ๆ เป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อค่ะ มีงานศึกษาของคณะเภสัชมหิดลค่ะ ที่เขาศึกษาในหลอดทดลองนะคะ
ครับ ในหลอดทดลอง
ใช่ค่ะ ต้องย้ำตรงนี้เลยว่าเป็นผลในหลอดทดลองคือในห้องปฏิบัติการเท่านั้นนะคะ เขาพบว่าสารสกัดจากกระชายขาวเนี่ยมีฤทธิ์ยับยั้งไวรัสโคโรนาหรือ SARS-CoV-2 ได้ แต่มันก็เป็นแค่ก้าวแรกนะคะ เป็นการชี้ให้เห็นศักยภาพเฉยๆ ต้องไปศึกษาต่อในคนอีกทีค่ะ
เข้าใจครับครับ
นอกจากนี้ก็ยังมีฤทธิ์ยับยั้งไวรัสตัวอื่น เชื้อราแล้วก็แบคทีเรียบางชนิดด้วยค่ะ
โอเค ชัดเจนครับว่าเป็นผลในห้องแลบแต่ก็ถือว่ามีแนวโน้มที่ดี แล้วนอกจากเรื่องไวรัสล่ะครับ มีประโยชน์ด้านอื่นอีกไหม เห็นว่าเกี่ยวกับสมองด้วยเหรอครับ
มีค่ะ ในกระชายเนี่ยมันมีสารต้านอนุมูลอิสระค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ซึ่งสารพวกเนี้ยโดยหลักการแล้วมันก็จะช่วยปกป้องเซลล์ต่างๆ ในร่างกายเรารวมถึงเซลล์สมองด้วย ไม่ให้มันเสื่อมเร็วเกินไป
อ๋อครับ
ก็อาจจะช่วยเรื่องสมาธิ หรือว่าอาจจะช่วยลดความเสี่ยงของโรคความจำเสื่อมอย่างอัลไซเมอร์ในระยะยาวได้ค่ะ
ไม่ใช่แค่เรื่องสมองอย่างเดียว เหมือนจะเกี่ยวกับพวกกระดูกกล้ามเนื้อด้วยหรือเปล่าครับ
มีข้อมูลบางส่วนที่เชื่อมโยงไปถึงฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนในผู้ชายนะคะ
ครับผม
ว่ากระชายอาจจะไปช่วยกระตุ้นการสร้างฮอร์โมนตัวนี้ได้ ซึ่งฮอร์โมนตัวนี้มันก็สำคัญกับความแข็งแรงของกระดูกและกล้ามเนื้อค่ะ นี่ก็อาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่คนสมัยก่อนเขาใช้เป็นยาบำรุงกำลังกันมานานค่ะ
กลับมาเรื่องใกล้ตัวนิดนึงครับ ระบบย่อยอาหาร อันนี้ผมว่าหลายคนน่าจะเคยได้ยินบ่อยๆ ว่ากระชายช่วยขับลม แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ
อันนั้นเป็นสรรพคุณแบบคลาสสิกเลยค่ะ ใช้กันมานานมากๆ ช่วยบรรเทาอาการแน่นท้องจุกเสียดได้ดีเลยค่ะ
นึกถึงคนสมัยก่อนนี่เขาก็มีวิธีใช้กระชายหลากหลายมากเลยนะครับ ไม่ใช่แค่เอามาใส่แกงอย่างเดียว อย่างตำรับยาบำรุงกำลังง่ายๆ ก็แค่เอากระชายมาบดๆผสมกับน้ำผึ้งหรือบางทีก็ปั่นสุดๆเลย ดื่มตอนเช้าอะไรแบบเนี้ย
ใช่ค่ะ หรือที่น่าสนใจอีกอย่างคือการเอาไปใช้ภายนอก อย่างเอาไปต้มรวมกับสมุนไพรอื่น เช่น ใบมะกรูด ตะไคร้ แล้วก็เอาน้ำนั้นมาอาบ
อ๋อ อาบเลยเหรอครับ
ค่ะ เขาเชื่อว่าจะช่วยให้รู้สึกผ่อนคลาย ลดเครียด แล้วก็ช่วยให้นอนหลับง่ายขึ้น ซึ่งก็อาจจะเกี่ยวกับสารหอมระเหยในตัวกระชาย หรือฤทธิ์ต้านการอักเสบของมันก็ได้ค่ะ
กลับมาที่งานวิจัยอีกนิดนะครับ นอกจากเรื่องไวรัสที่มหิดลศึกษาแล้ว มีงานวิจัยอื่นๆเสริมอีกไหมครับ
มีค่ะ ก็มีงานวิจัยในภาพรวมจากหลาย ๆ ที่เลยนะคะ รวมถึงศูนย์วิจัยอมหิดลด้วย ที่ยืนยันฤทธิ์หลาย ๆ อย่างของกระชาย ทั้งฤทธิ์ต้านการอักเสบ ต้านไวรัส ต้านเชื้อรา ซึ่งผลมันก็ค่อนข้างสอดคล้องกันค่ะ ชี้ให้เห็นว่าน่าจะเอาไปต่อยอดพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์สุขภาพได้อีกเยอะเลย
ครับ แล้วก็มีงานวิจัยชิ้นหนึ่ง ที่ตีพิมพ์ในวารสาร Molecules ปี 2021 อันนี้น่าสนใจมากค่ะ เขาเจาะลึกลงไปเลย พบว่าสารสกัดกระชายเนี่ย สามารถไปยับยั้งเอนไซม์สำคัญตัวหนึ่ง ที่ไวรัสโคโรนาใช้ในการแบ่งตัวเพิ่มจำนวน
อ๋อ ครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นการทดสอบในระดับเซลล์นะคะ ก็ถือว่าช่วยอธิบายกลไกการออกฤทธิ์ได้ชัดเจนขึ้นไปอีกค่ะ
ฟังดูมีแต่ข้อดีนะครับ แต่แน่นอนว่าทุกอย่างก็คงมีข้อควรระวังเหมือนกัน การใช้กระชายมีอะไรที่ต้องระวังบ้างครับ
สำคัญมากเลยค่ะ คือไม่ควรบริโภคในปริมาณที่มากเกินไป หรือว่ากินต่อเนื่องกันนานๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกที่เป็นแบบสกัดเข้มข้นนะคะ
ครับ ทำไมเหรอครับ
เพราะว่ามันอาจจะมีผลกระทบต่อตับและไตได้ค่ะ ต้องใช้ในปริมาณที่เหมาะสมค่ะ
แล้วมีกลุ่มไหนที่ต้องระวังเป็นพิเศษไหมครับ
แน่นอนเลยก็คือผู้หญิงที่ตั้งครรภ์หรือว่ากำลังให้นมบุตร อันนี้ควรปรึกษาแพทย์ก่อนใช้เสมอนะคะ เพื่อความปลอดภัย
ครับ
แล้วก็ผู้ที่มีโรคประจำตัวเกี่ยวกับตับหรือไตอยู่แล้ว กลุ่มนี้ก็ควรเลี่ยงการใช้ในรูปแบบที่เข้มข้นมากๆ หรือทางที่ดีที่สุดคือปรึกษาแพทย์ประจำตัวก่อนค่ะ
ครับผม ชัดเจนครับ สรุปแล้วกระชายที่เราเห็นกันบ่อยๆในครัว จนบางทีอาจจะมองข้ามไปเนี่ย จริง ๆ แล้วเป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์เยอะมากเลยนะครับ ทั้งบำรุงกำลังช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน ช่วยย่อยอาหาร แล้วก็อาจจะดีต่อสมองด้วย เป็นอะไรที่น่าทึ่งมากครับ ทั้งภูมิปัญญาเก่าแก่และวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ก็มาชี้ตรงกัน
ใช่ค่ะ แล้วพอเรามองกระชายในมุมนี้แล้วเนี่ยมันก็ชวนให้คิดต่อนะคะว่า เอ๊ะหรือว่ายังมีวัตถุดิบพื้นบ้านอื่น ๆ อีก สมุนไพรใกล้ ๆ ตัวเราในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยที่อาจจะซ่อนคุณประโยชน์ดีๆ ต่อสุขภาพเอาไว้ แต่เรายังไม่ได้ไปค้นพบ หรือยังไม่ได้ศึกษาเจาะลึกแบบนี้กันอีกเยอะเลยก็ได้นะคะ